สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็มาทำการดักปลานะครับดักปลาไว้เมื่อคืนนะครับเนี่ยช่วง น้ำลงนะครับหลังน้ำท่วมนะครับที่ว่าน้ำท่วมน้ำลดลงดูตามทางนะครับอันนี้ก็ จากเมื่อวานนะครับที่มีต้นอ้อยอะไรล้มอะไรให้เต็มหมดเนี่ยคือ ได้มีการผลักอะไรต้นอ้อยกัน เพื่อให้เปิดทางนะครับเพื่อรถจะได้วิ่งเข้าวิ่งออกได้นะครับแต่ทางมันยังไม่ค่อยแห้งดีนะครับก็ยังมีน้ำผ่านอยู่นิดนึงนะครับผม ก็ ฝั่งนี้ก็ไอ้นี่หมดแล้วนะครับแต่ทางนี่ ก็ตามสภาพนะครับทางก็เสียหมดนะครับเละหมดเลยนะครับส่วนเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยผมก็ได้มีการดักปลาไว้นะครับผมเอาเป็นพวกมุ้งนะครับมุ้งตะข่ายดักปลาผมมาลงไว้ในคลองนะครับ เพราะว่าเราไอ้ที่ดักตะข่ายเนี่ยเราดักตะข่ายมันไม่ได้แล้วนะครับน้ำมันลงไปอยู่ในคลองผมก็เลยทำการเอามุ้งนะครับมาลองทิ้งไว้ในคลองมาลองดักดูไว้นะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม นี่นะดูสภาพนะครับโอ้โห กอไผ่นี่ก็คือพัดมาจากฝั่งนู้นนะครับ เต็มหมดเลย มาอยู่นี่ ดูนะครับโอ้โห ผมคือมันดักปลาซิวเนี่ยโอ้โหผมว่าถ้าดักปลาซิวได้ถ้ามีอาหารล่อเนี่ย สังเกตนี่นะ เห็นไหมครับโอ้โห ยุบยิบยุบยิบโอ้โหปลาซิวนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ มองเห็นเป็นตัวดำๆเลย ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะได้หรือเปล่า โอ้โหทางอย่างลื่น นะ ลื่นหล่นจุ๋ม นี่ ผมก็ได้ดัก ทำการดักไว้ดู โอ้โหดูลูกปลา ลูกปลานี่เต็มนะครับ โอ้โห ดูปลาขาวเลยแสดงว่าติดนานแล้ว โอ้โห โอ้โห แสดงว่าปลาติดนาน โอ้โหดู มีปูด้วย ลูกปลา ช่อนโอ้โห นี่มันตัว แสดงว่าปูกัดแน่เลย มีปลาช่อนโอ้แสดงว่าปลาพวกนี้น่าจะติดนานแล้ว เพราะว่าผมดักทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ โอ้ไปเดี๋ยวเราลองเก็บเดี๋ยวเราไปดูกันอีกมุ้งหนึ่ง นี่นะครับโอ้โหอันนี้คือมุ้งแรก ที่เอาขึ้นมานะครับนี่ ไหนปลา ไหนปลา นี่เดี๋ยวเราไปดูมุ้ง อีกมุ้งหนึ่งนะครับ แต่เหมือนเนี่ยน้ำลงเยอะนะครับ ดูสังเกตสภาพไม้ที่ผมปักเนี่ยคือเมื่อวานตรงเนี้ยผมปักเนี่ยอยู่ตรงบนน้ำนะเนี่ย <laughs> แต่ดูน้ำลงไป นะครับเดี๋ยวเรามาดู โอ้โห โอ้โหอันนี้ผมได้แต่กุ้ง โอ้โห นี่ ผมได้แต่กุ้ง มุ้งตัวนี้ กุ้งนี่ให้เต็มเลย แต่ลูกปลามี 2-3 ตัวเอง มีแต่กุ้ง เดี๋ยวไปดู อีกมุ้งหนึ่งนะครับ ดูสภาพทาง โอ้โห ทางนี่แบบ อย่างลื่นนะฮะ ผมก็ ไม่รู้ว่ามันจะได้เยอะหรือได้น้อยนะครับก็ลองมา ดัก เอาไว้ดูนะครับ ถ้าว่ามันได้ไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวก็อาจจะเก็บกลับแต่ถ้าได้ มันพอเข้าอยู่ก็อาจจะดักทิ้งไว้อีกนะ โอ้โห ตัวนี้เยอะนะครับอันนี้เยอะมีปลาด้วย โอ้โหทั้งปลาทั้งปูลูกไอช่อน แต่ผมคิดว่าไอ้พวกที่ปลาที่ว่ามันเปื่อยๆ <laughs> นี่มันขาดอะไรพวกนี้ ผมคิดว่าน่าโอ้โหมีปลาบูเลย ผมคิดนะว่า ปูมันกัดปลานี่ดู ไอช่อนหางขาดตาโบมาเลย ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นปูเนี่ยมันกัด ไปแค่นี้โอ้โหผมว่าก็ได้กับข้าว มื้อหนึ่งเลยนะครับนี่ โอเคเลยนะครับ นี่ นี่นะครับโอ้โหมีปู2ตัว ปลาทั้งกุ้งโอ้โหนี่ปลาช่อนปลาบู ไอ้กระมังน้อยนะครับนี่โอ้โห ผมว่าแค่นี้ก็พอ นี่กับข้าวรอบเช้าได้อีกแล้วนะครับกินปลา กินปูกันนะครับ นี่ดูนะครับหลังสภาพอันนี้คือน้ำลงน่าจะ เริ่มที่จะปกตินะครับ สภาพตามริมคลองนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับปลาวันนี้นะครับนี่ ที่ได้ก็มีปู นะครับมีทั้งปูมีทั้งปลา มีกุ้งหอยครบนะครับนี่ผมได้หอยเชอรี่มาด้วย2ตัว นะครับ แล้วก็กุ้งโอ้โหกุ้งนี่อย่างเยอะ แล้วก็ปลาแค่นี้นะครับนี่ แค่นี้ก็พอได้กับข้าวมื้อเช้าแล้วนะครับผมลองดูแล้วนะครับมันก็พอได้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะลอง ดักทิ้งไว้ดูอีกสัก หน่อยนะครับ นี่ผมก็ดักทิ้งไว้อยู่นะครับเดี๋ยวไว้ค่อยมาดูอีกทีแต่ผมคิดว่าถ้าดักทิ้งกลางคืนปลาน่าจะเข้าดีกว่า แต่นี้ก็ลองทิ้งกลางวันไว้ดูนะครับเดี๋ยวไว้ ลอง มาดูใหม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ